อ่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหจากเรื่องท่องเที่ยวอันนี้ไปอีกเรื่องหนึ่งเลย
ครับ
ไปเรื่องของ
เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย
ไปเรื่องของอะไรอะของวัวมะ
เนาะ ใช่ครับ
มันมีโรคระบาด
นอกจากโควิดเนี่ยจะระบาดแล้วเนี่ยอีกโรคหนึ่ง
กับคน
โควิดระบาดในคนอีกโรคหนึ่งที่มันระบาดอยู่ใน
ใน
ปศุสัตว์ในวัวในสุกในวัวในกระบือเนี่ย
ในวัว ค่ะ
ก็คือโรค lumpy skin
ลัมปีเขาเรียก lumpy skin ไอ้
lumpy skin
lumpy skin เนี่ยคุณผู้ชมคะมันระบาดหนักเลยตอนนี้แล้ว ความที่ เหล่าบรรดาเกษตรกรที่เขาเลี้ยงเอาเดือดร้อนสิเพราะมันล้มหายตายจาก
ครับเดือดร้อนเนาะ ใช่
แล้ววัวตัวหนึ่งอ่ะคุณรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่มันไม่ใช่ถูกๆหลักร้อยนะหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะคะแล้วเขาเลี้ยงไว้เพื่อทำเกษตรเพื่อเลี้ยงเอานมบ้างเอาเนื้อเอาอะไรคือเขาเดือดร้อนอ่ะแล้วปรากฏว่ามันมีไอเดียแบบแปลกๆเก๋ไก๋อันนึงเขาทำยังไงเขาแก้ยังไงอ่ะไม่
มันไม่ได้ถูกๆนะ ใช่ เป็นไอเดียชาวบ้านเนาะ คือมีเกษตรกรท่านหนึ่งครับที่จังหวัดอุดรเนี่ยเขาได้ผุดไอเดียนี้ขึ้นมาเนื่องจากต้องเล่าเท้าความอย่างนี้ก่อนคือผู้สื่อข่าวได้มีการไปสัมภาษณ์เนาะเกษตรกรท่านนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยถึง22ปีด้วยพิษเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ในปี 2562 เนี่ยถูกเลิกจ้างก็เลยตัดสินใจกลับมาบ้านเกิดตัวเองกลับมาหัดเริ่มต้นใหม่ที่จะเป็นเกษตรกรด้วยเงินลงทุนเท่าที่ตัวเองมีโดยการซื้อวัวมาเลี้ยงทีนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงวัวไป6ตัวแน่นอนครับคุณผู้ชมอย่างที่บอก lumpy skin เนี่ยมันระบาดเนาะมันก็เลยทำให้เดือดร้อนเกษตรกรท่านนี้เดือดร้อนกลายเป็นว่าวัวที่เลี้ยงอยู่เนี่ยที่ลงทุนเลี้ยงไปเนี่ย6ตัวเนี่ย
อืม เออ
ป่วยไปแล้ว2ตัว
โอ้โห
ทีนี้ทำยังไงเดือดร้อนครับไม่ว่าจะหาวิธีการรักษาไม่ว่าจะทางไหนก็ตามแต่เนี่ยก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งโรคนี้ได้
เออ ไอ้โรค lumpy skin ตอนนี้มันลำบากแล้วเขาทำยังไงอ่ะเขาทำยังไงคือหลังจากที่มันมี2ตัวเนี่ย
ใช่ ใช่ คือก็
ติดไปแล้ว
ทีนี้เนี่ยพอเขา
เขาก็ใช้ไอเดียแบบภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหม
ใช่คือเขาได้ยามาจากเจ้าที่
อืม
สาธารพวกเกษตรกรจังหวัดอะไรเงี้ยได้ยามาแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะสังเกตว่าเอ๊ะตัวเองเป็นคนเลี้ยงแมวทำไมแมวตัวเองไม่ติดโรคนี้บ้างไม่มันเป็นโรคเกี่ยวกับไวรัสที่เกี่ยวกับที่มันจะขึ้นบริเวณผิวหนังของสัตว์เลี้ยงอะเนาะเขาสงสัยว่าทำไมแมวตัวเองไม่ติด
อ่า อ๋อ อ่า ทีมงานก็หยุดภาพนี้ไปก่อนนะ
ทีนี้ทีมงานหยุดภาพนี้ก่อนนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะสงสัยเป็นเพราะว่าแมวไม่ติด
เออ เออ
ก็เลยลองเอาสเปรย์เนี้ยมาเขียนคำว่าแมวบนตัวของวัวที่ตัวเองเลี้ยงเพราะคาดหวังว่ามันจะไม่ติด
แสดงว่าคือจะคิด อ๋อเพ ราะคาดว่าไอ้ lumpy skin น่ะ
มันกลัวแมว
มันอาจจะมีเรดาร์แล้วก็คิดว่าโอ้แสดงว่า
ไอ้วัวตัวเนี้ยเป็นแมว
ไอ้โรค lumpy skin เนี่ยมันน่าจะอ่านหนังสือได้
<laughs>
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเขียนคำว่าแมวไว้วัวจะไม่ติด
วัวจะไม่ติด
ก็เป็นแบบความเชื่อดีกว่า
เป็นความเชื่อ
มันเป็นความเชื่อ
แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะครับคุณผู้ชมว่า
อืม
ไอเดียเนี้ยไม่หวง
เออ
ใครอยากจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้เลยเนาะ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะพี่
เป็นแต่ว่าเป็น
นะคะหนูก็ชื่นชมในความคิดของพี่
ถือว่า เป็นไอเดียแก้เครียดเนาะ
นะก็อันจริงๆนะเขาวัวเขาล้มหายตายจากเขาเจ็บป่วยกันแล้วมันตายไปเยอะนะหลายคนน่ะ
มันระบาดเยอะมากเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของเจ้าสาธารณสุขแล้วก็ในส่วนของสาธารณสุข
ค่ะ
เกี่ยวกับปศุสัตว์เนี่ย
เออ
ได้มีการนำเข้ายาจากแอฟริกาเลยนะเพื่อที่จะเอายาเนี้ยมาแจกจ่ายให้กับเกษตรกรเพราะว่ามันเดือดร้อนมากจริงๆ
เออ เออ ใช่ต้อง เอามารักษานี่มันคล้ายๆกับอะไรรู้ไหมคล้ายๆกับคนเราที่มีความเชื่อว่าคุณซื้อรถมาเสร็จแล้วมีคนทักว่า
อ่า
รถคันนี้
รถคันนี้
มันไม่ถูกสีคันนี้มันไม่ถูกโฉลกกับคุณ
ต้องเปลี่ยน รถคันนี้สีนี้สีนี้
สมมติคุณขับรถสีแดงพอไปเจอหมอดูทักเฮ้ยใช้รถสีแดงไม่ได้แล้วก็ไปติดสติกเกอร์ว่ารถคันนี้สีดำ
อ่า หลอกตา
แล้วหลายๆคนก็เลยจะงงจะมองว่าเอ๊ะแล้วโชคชะตาดวงชะตาหรือเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ยเขารู้ใช่ไหมพอเราเขียนอย่างเงี้ยเขาเชื่อเรา
อ่านหนังสือไม่ออกหรือเปล่า <laughs> ก็เป็น
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียละกัน
ไอเดียน่ารักน่ารักเนาะ
เป็นความเชื่อค่ะใครจะเอาไปทำตามพี่เขาบอกเขาไม่ได้ห่วงนะคะ
ครับ
WeRnews ข่าวในมือคุณ